ปักษา นักสืบวิญญาณ เปิดม่านความลับของโลกวิญญาณ เมื่อความจริงเปิดเผย ทุกคดีคลี่คลาย ราตรี กับดวงตาที่เชื่อมวิญญาณ คอยไขปริศนาแห่งความมืด นำพาความลับจากความตาย ขอต้อนรับเข้าสู่ นักสืบวิญญาณหลอน
ปักษาเดินเข้ามาในห้องสมุดเก่าแก่ที่ราตรีชอบมาเป็นประจำ มันเป็นตึกสามชั้นที่มีกลิ่นอายของความเก่าแก่ เขาเห็นราตรีกำลังก้มหน้าก้มตาอ่านหนังสือที่โต๊ะมุมห้อง ข้างๆเธอมีแก้วชาเขียวเย็นวางอยู่ เฮ้ เจ๊ราตรีวันนี้อ่านเรื่องผีอะไรอยู่อีกละปักษาทัก ฉันบอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าเรียกฉันว่าเจ๊ ราตรีตอบโดยไม่ละสายตาจากหนังสือ ปักษาแอบย่องไปด้านหลังแล้ว แย่งขนมที่วางอยู่ข้างแก้วชาไปกิน เฮ้ย นั่นขนมฉันนะ ราตรีหันมาตวาด โอ้โหอร่อยจังสงสัย ต้องแย่งเจ๊กินบ่อยๆแล้วล่ะ ปักษาพูดยิ้มยิ้ม จู่ๆราตรีก็รู้สึกหนาวสั่นขึ้นมา อีกแล้วเหรือ ราตรีพูดเบาๆ ร่างของราตรีเริ่มสั่น แว่นตาร่วงลงบนโต๊ะ ปักษารีบคว้ามือราตรีทันที ภาพความทรงจำของวิญญาณปรากฏขึ้นในหัวของปักษา เขาเห็นภาพแมวดำตัวหนึ่งกำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่าง มันวิ่งเข้ามาในห้องสมุดแห่งนี้ แต่แล้วก็มีเงาดำบางอย่างพุ่งเข้าใส่มัน ภาพตัดขาดลง ราตรีค่อยๆฟื้นขึ้นมา เห็นอะไรมาบ้างคะ ราตรีถามพลางสวมแว่นกลับเข้าที่ แมวดำมันถูกอะไรบางอย่างไล่ล่าแล้วก็ตายในห้องสมุดนี้ ปักษาตอบ งั้นเราต้องหาว่ามันคือแมวตัวไหน ราตรีลุกขึ้นเดินไปที่ชั้นหนังสือ เดี๋ยวนะ ราตรีหยิบหนังสือเล่มหนึ่งออกมา ในประวัติห้องสมุดเคยเขียนถึงแมวดำตัวหนึ่งชื่อไนเชดมันเป็นแมวประจำห้องสมุด ราตรีอ่าน แล้วมันหายไปเมื่อ 20 ปีก่อน ราตรีเสริม ปักษากับราตรีกำลังค้นห้องเก็บหนังสือเก่า นี่ราตรีหยิบขวดแก้วเก่าใบหนึ่งจากหลังตู้ ปักษาแตะที่ขวด ภาพความทรงจำปรากฏขึ้น เขาเห็นชายชุดดำกำลังกักวิญญาณเด็กผู้หญิงลงในขวด มีคนใช้ขวดพวกนี้กักขังวิญญาณ ปักษาบอก นายเชษกระโดดขึ้นตู้ใช้อุ้งเท้าตะกุยผนัง ผนังส่วนหนึ่งขยับเผยให้เห็นช่องลับ ห้องลับ ราตรีพึมพำ ภายในมีขวดแก้วหลายสิบใบวางเรียงราย นี่มัน ราตรีตกใจ คอลเลกชันวิญญาณปักษาพูดเสียงเครียด ราตรีเริ่มรู้สึกหนาวสั่น อีกแล้วเหรอ ราตรีพูดเบาๆ ร่างของเธอสั่นเทาแว่นตาร่วงหล่น ปักษารีบคว้ามือราตรี เขาเห็นภาพวิญญาณเด็กหญิงถูกจับใส่ขวด เธอร้องไห้เรียกหาแม่ ชายชุดดำพึมพำคาถา วิญญาณเด็กถูกดูดเข้าขวด ภาพจบลง เด็กผู้หญิงคนนั้น ราตรีพูดเสียงสั่น เราต้องช่วยปลดปล่อยวิญญาณพวกนี้ ปักษาบอก นายเชษส่งเสียงขู่ เงาดำพุ่งเข้ามาในห้อง ระวัง ปักษาตะโกน ทั้งคู่หลบทัน เงาดำนั้นกลายร่างเป็นชายชุดดำ พวกเจ้าไม่ควรมายุ่งกับสิ่งที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเอง เขาพูดเสียงเย็น ปักษาระวัง ราตรีเตือน ชายชุดดำยกมือขึ้นขวดแก้วทั้งหมดส่องแสงสีน้ำเงิน วิญญาณพวกนี้เป็นของข้า เขาพูด นายเชษกระโดดเข้าขวางกรงเล็บของมันเรืองแสง แก ชายชุดดำจ้องมองแมวดำ ยังไม่ตายอีกหรือ เขาพูดเสียงเย็น เงาดำพุ่งออกจากมือชายชุดดำ นายเชษกระโดดหลบกรงเล็บฉีกผ่านเงานั้น ปักษารู้สึกปวดหัวขึ้นมา ภาพความทรงจำบางอย่างวาบขึ้น เขาเห็นตัวเองในชุดดำกำลังต่อสู้กับใครบางคน อึก ปักษาคุกเข่าลง ปักษา ราตรีร้องเรียก ชายชุดดำชะงัก หือ ราชาอย่างนั้นเหรอ เขาพูดแผ่วเบา จู่ๆควันดำก็พุ่งออกมารอบตัวเขา วันนี้ข้าจะไว้ชีวิตพวกเจ้าก่อน เสียงของเขาดังมาจากควันดำ ร่างนั้นหายไปพร้อมกับควัน ขวดแก้วทั้งหมดกลับมาเงียบสงบ นายเป็นอะไรหรือเปล่า ราตรีถามอย่างเป็นห่วง ผมเห็นภาพบางอย่างแต่จำไม่ได้ว่ามันคืออะไร ปักษาตอบ นายเชษเดินมาหา มันใช้อุ้งเท้าแตะที่ขวดแก้วใบหนึ่ง มันอยากให้เราช่วยปลดปล่อยวิญญาณพวกนี้ ราตรีพูด แต่เราต้องรู้ก่อนว่าต้องทำยังไง ปักษาลุกขึ้นยืน ฉันว่าเราควรไปหาลุงดำ ราตรีเสนอ ปักษากับราตรีมาถึงบ้านพักของลุงดำ กลับมาแล้วเหรอ ลุงดำถามพลางรดน้ำต้นมะยม ลุงครับพวกผมเจอเรื่องบางอย่าง ปักษาเริ่มเล่า ลุงดำฟังเรื่องราวทั้งหมดอย่างเงียบๆนายเชษลุงดำพูดเบาๆ ลุงรู้จักแมวตัวนี้เหรอครับ ราตรีถาม ลุงดำเดินไปที่ห้องใต้หลังคา ตามมา ลุงดำเรียก ภายในห้องมีของเก่ามากมาย ลุงดำหยิบรูปถ่ายเก่าออกมา20 ปีก่อน ลุงดำเริ่มเล่า ข้าเคยเป็นผู้พิทักษ์วิญญาณ นายเชษเป็นเพื่อนร่วมงานของข้า มันไม่ใช่แมวธรรมดาแต่เป็นวิญญาณผู้พิทักษ์ แต่แล้ววันหนึ่งมีคนทรยศพวกเรา ลุงดำหยิบไม้เท้ามะยมขึ้นมา ไม้เท้านี้เคยเป็นของนายเชษ มันใช้ปกป้องวิญญาณจากผู้บงการวิญญาณ แต่สุดท้ายมันก็พ่ายแพ้ ลุงหมายถึงชายชุดดำคนนั้น ราตรีถาม ลุงดำพยักหน้า เด็กลุงดำเล่าต่อ เพื่ออะไรครับ ปักษาถาม เพื่อชุบชีวิตคนตาย ลุงดำตอบ นายเชษกระโดดเข้ามาในห้องผ่านหน้าต่าง แกยังคงทำหน้าที่อยู่สินะ ลุงดำพูดกับแมวดำ นายเชษร้องเหมียวยาว มันบอกว่าวิญญาณพวกนั้นกำลังทุกข์ทรมาน ราตรีแปล เราต้องช่วยพวกเขา ปักษาพูดเสียงหนักแน่น ลุงดำเคาะไม้เท้าลงพื้น ไม้เท้าเรืองแสงสีฟ้า ข้าจะสอนพวกเอ็งวิธีปลดปล่อยวิญญาณ ลุงดำบอก แต่ต้องระวังผู้บงการวิญญาณไม่มีทางยอมแพ้ง่ายๆ จู่ๆปักษาก็ปวดหัวขึ้นมาอีก ภาพความทรงจำแวบขึ้น เขาเห็นตัวเองยืนอยู่ในชุดดำ ถือดาบเรืองแสง กำลังต่อสู้กับใครบางคน อึก ปักษาครางเบาๆ เป็นอะไรไป ลุงดำถามอย่างเป็นห่วง ไม่เป็นไรครับ แค่เวียนหัวนิดหน่อย ปักษาตอบ ลุงดำมองปักษาอย่างพินิจ เรื่องบางเรื่อง มันต้องรอเวลา ลุงดำพูดเบาๆ เตรียมพร้อมนะ ลุงดำบอก คืนนั้นทั้งสามคนกลับมาที่ห้องสมุด นายเชษฐ์นำทางไปที่ห้องลับ ลุงดำวางไม้เท้ามะยมลงกลางห้อง ราตรี เจ้าต้องเป็นสื่อกลาง ลุงดำสั่ง ราตรีนั่งลงข้างไม้เท้า ปักษา เจ้าต้องปกป้องเธอ ปักษายืนเฝ้าข้างราตรี ลุงดำเริ่มท่องคาถา ขวดแก้วทั้งหมดเริ่มสั่นไหว ร่างของราตรีสั่นเทา วิญญาณเด็กๆเริ่มลอยออกจากขวด มาแล้ว เสียงทุ้มต่ำดังขึ้น ควันดำพุ่งเข้ามาในห้อง ผู้บงการวิญญาณปรากฏตัว พวกเจ้าคิดว่าจะปล่อยของสะสมของข้าได้ง่ายๆหรือ เขาโบกมือเงาดำพุ่งใส่ราตรี ปักษากระโดดขวาง อย่ามายุ่งกับเจ๊ราตรีของข้านะ ปักษาตะโกน จู่ๆร่างของปักษาก็เรืองแสง ดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีทอง หือ นี่แกอีกแล้วหรือ ผู้บงการวิญญาณพูด แสงสว่างพุ่งออกจากฝ่ามือของเขา แกจำไม่ได้จริงๆสินะ ผู้บงการวิญญาณหัวเราะ เงาดำพุ่งเข้าโจมตีปักษา นายเชษกระโดดเข้าขวางกรงเล็บฉีกผ่านเงา ลุงดำยังคงท่องคาถาต่อ วิญญาณเด็กๆค่อยๆลอยสูงขึ้น ไม่ผู้บงการวิญญาณตะโกน เขาพยายามดึงวิญญาณกลับ ราตรีลุกขึ้นยืนดวงตาเรืองแสง ปล่อยพวกเขาไป เธอพูดด้วยเสียงที่ไม่ใช่ของตัวเอง วิญญาณทั้งหมดรวมตัวกันเป็นลำแสง ไม่ข้าต้องการพลังของพวกมัน ผู้บงการวิญญาณคำราม ปักษายกมือขึ้นอีกครั้ง กลับไปซะ เขาตะโกน แสงสว่างจากมือของปักษาพุ่งใส่ผู้บงการวิญญาณ แกคงอยากรู้อดีตสินะ ผู้บงการวิญญาณพูดก่อนจะหายไปในควันดำ วิญญาณเด็กๆลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า ราตรีทรุดลงกับพื้น ปักษารีบเข้าไปประคอง ที่บ้านลุงดำ นายแน่ใจนะว่าไม่เป็นไร ราตรีถามอย่างเป็นห่วง ปักษานั่งลงที่ระเบียง ผมเห็นภาพบางอย่าง ตอนที่ใช้พลังนั่น ปักษาตอบ ลุงดำเดินถือชามาให้ กินบะหมี่ซะ ลุงดำบอก ลุงครับ ผมเคยเป็นใครกันแน่ ปักษาถาม ลุงดำนิ่งไป บางทีเรื่องบางเรื่องก็ไม่ควรรู้ ลุงดำตอบนายเชษกระโดดขึ้นมาบนระเบียง มันมองปักษาด้วยดวงตาสีเขียว หรือว่า แกรู้อะไรบางอย่าง ปักษาถามแมวดำนายเชษเดินเข้ามาใกล้ จู่ๆราตรีก็รู้สึกหนาวสั่น อีกแล้วหรือ ราตรีพึมพำ ปักษารีบคว้ามือราตรี ภาพความทรงจำปรากฏขึ้น ในมือถือดาบเรืองแสง ผู้บงการวิญญาณยืนอยู่ตรงหน้า ถ้าแกไม่ยอมร่วมมือกับข้า ผู้บงการวิญญาณพูด ข้าก็จะต้องกำจัดแก เงาดำพุ่งใส่ปักษาในความทรงจำ แต่ในเชษกระโดดเข้ามาขวาง มันโดนโจมตีเต็มๆ ภาพตัดขาดลง ปักษาล้มลงกับพื้น นาย ราตรีร้องเรียก ผมเคยต่อสู้กับเขา ปักษาพูดเสียงสั่น และในเชษช่วยชีวิตผมไว้ ลุงดำถอนหายใจ ใช่ และนั่นก็เป็นวันที่แกเสียความทรงจำ ลุงดำยอมรับ แกเป็นผู้พิทักษ์วิญญาณเหมือนข้า แต่ผู้บงการวิญญาณต้องการให้แกร่วมมือกับเขา เมื่อแกปฏิเสธ เขาก็โจมตีแกนายเชษช่วยแกไว้แต่ก็ต้องแลกด้วยชีวิตของมัน แล้วทำไมมันถึงกลับมา ปักษาถาม เพราะมันยังห่วงแก ลุงดำตอบนายเชษเดินมาเช็ดหน้าที่ขาของปักษา มันรู้ว่าผู้บงการวิญญาณจะกลับมา ราตรีพูด และมันต้องการปกป้องนายอีกครั้ง ที่ห้องสมุดเวลาเที่ยงคืน ลุงดำปักษาและราตรียืนอยู่บนดาดฟ้า คืนนี้เขาจะมา ลุงดำบอก ควันดำพุ่งขึ้นจากพื้น ผู้บงการวิญญาณปรากฏตัว มารวมตัวกันพร้อมหน้าเลยสินะ เขาพูด ปักษาก้าวออกไปข้างหน้า ผมจำได้แล้วว่าคุณเป็นใคร ปักษาพูด ก็ดี ในที่สุดก็จำได้ ผู้บงการวิญญาณหัวเราะ แต่สายไปแล้ว เงาดำพุ่งออกมารอบตัวเขา ข้าจะเอาวิญญาณของพวกเจ้าทั้งหมด เขาตะโกน ไนท์เชดกระโดดออกมากรงเล็บเรืองแสง ลุงดำชูไม้เท้า ราตรีเริ่มท่องคาถา ปักษายืนหน้าราตรีร่างของเขาเรืองแสง